กูไม่รู้ว่าเขาหรอกว่าเขาเล่นกันยังไง
โอ้ยไม่ได้เล่น
ขอเล่นตัว easy
Valorant นาน
มาบึ้มเลย
ไม่ได้เล่น Valorant นาน <laughs> 2 วัน
ฝีมือไม่ตกหรอ
ไม่ได้เล่น Valorant นาน2 วัน
เดี๋ยวมีอะไรอวด
เนี่ยมีอะไรอวด
ฝีมือกูนี่ <laughs> หยอกหยอก ไม่ต้องเชื่อนะ ตายละ ตายโชว์เลยนะ นี่ไงหัวระเบิด อ่ะเยโย เยโย
เฮ้ย มาดิ one trap one trap แม่ one trap แม่
ตายเยโยตาย
ว้า
แต่กูก็ยังจะเล่นอยู่ ว่ะ กูละงงว่ะเหี้ยฆ่าเพื่อนร่วมทีม ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยมันยิงใส่หน้ากูได้ด้วยเหรอ วะ
มีแต่คนเก่งวะไอ้เหี้ย
Why you so beautiful วะโบ
โอ้ยมันแถบหาพ่อมึงอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าไม่ได้เล่นเกมกับเพื่อนกูจะเงียบมาก เวลาตายกูจะเงียบมาก อันนี้กรณีพิเศษ
อันนี้มีเพื่อนซื่อ
ตาเมื่อกี้กูโดนยิงหัวล้มไปหลายครั้งกูยังไม่บ่นอะไร
ๆ
พอมีเพื่อนปุ๊บนี่กูบ่นละ
มา skill ปาก
เออ มันจริงนะแบบพอมีเพื่อนปุ๊บกูเริ่มบ่น โดนนิดโดนหน่อยกูบ่นละ แบบกูเล่นคนเดียวกูไม่พูดอะไรนะนิ่งเนี่ย ตายกูก็นิ่ง เอ้ยไอ้เหี้ยดำยิงไอ้เหี้ยดำยิงไอ้เหี้ยดำไม่โดนเลย
ไอ้เหี้ยดอก Ultimate of Sport
ป่วยทำไมมันยิงกูนัดเดียวตาย
โอ้ย
น้อยใจว่ะไอ้เหี้ย กูน้อยใจว่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่วิ่งกลับทำไมโอ้ยไอ้ดำแฟตเลยหน้ากู
เออ
เอ้าไอ้ดำ <laughs> ไอ้ดำกระเด็นเลย
ฮึบ นี่ไฟมาอะไรกันฆ่าเพื่อนร่วมทีมเองปะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ดำ
ไอ้ดำไม่ธรรมดาไอ้ดำมันโก้ผี โอ้ยเหี้ยดำ
เหี้ยดำ
เหี้ยดำทางมัน
<laughs> สรุปดำทางใคร อ้าวไอ้เหี้ยกูปา
ไอ้เหี้ยรันทุ่มเทเพื่อจะเล่นกับชินชินเสือกเอ้ยไม่ใช้คำว่าเสือกกลับทิ้งรันได้ลงคอเหรอ
ทิ้งตรงไหนกูก็เล่นกับมึง
ไม่เล่นกับรันหน่อยอะ
นี่ไงกูก็เล่นกับมึงอยู่เนี่ย
มันรอโอกาส ไม่เล่นกันอีกรอบไง
ก็เล่นไงก็เล่น
เล่นแมตช์ยาวไหม
เออก็แมตช์ยาว
ยาว
ไม่แต่ขอเล่นแมตช์สั้นทำคลิปก่อน อ่ะกูจะปล่อยลูกสมุนกูละ
โอ้ยเหี้ยดำ
Saw you lose homie เฮ้ย
มันทำอะไรได้ อ๋ออันนั้นใช่ไหมไอ้พิการ
มันปาดหน้ากูเลยอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย ลูกสมุนมึงทำให้คนพิการได้ใช่ไหม
ใช่
เป็นง่อยเลย
โอ้ยนี่ขนาดมันโดนบังตาเนี่ย
ยิงแต่ตัวไม่เน้นหัวไอ้เหี้ย
ยิงตัว
พอยิงหัวยิงไม่โดนไอ้สัตว์ยิงแต่ตัวพอ
ได้เล่นยังไงก็ได้
I got you, I got you.
<laughs>
ไอ้สัส จำไว้นะโยรุมันกัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคัน
รันทุ่มเทชินทุ่มทิ้งไหมเนี่ย
เฮ้ยอะไร
รันให้ทุกสิ่งชินทิ้งทุกอย่าง ห่วย ลงคอร์สโยชินสอนยิงไหมเนี่ย
ลงทอดโยชินสอนยิง
<laughs> ลงคอร์สโยชินสอนยิง ไปติวบ้านไปติวหอโยชิน
ขนาดนั้นเลย
ควาย
อุ้ยมันเล่นออฟเหมือนกันเหรอ
เฮ้ยเหี้ย
To play, let's play.
ขอออฟขอออฟขอออฟ เฮ้ยมันเอาออฟไปละ เฮ้ย พ่อบ้าพ่อบ้าพ่อพ่อ
อันนี้สูตรไหนเนี่ย ฟ้าแต่มันไม่ใช่
สูตรรูเตี๋ยวอ่ะ
เหี้ย
สูตรรูเตี๋ยว ว้า
ปลาแต่มันไม่ใช่ปลาใส่เพื่อน
Charge your ults.
สวย
ปาใส่มันไม่ใช่ตาใส่เพื่อน
อุ้ย
skill มันเอื้ออำนวยต่อการปาใส่เพื่อนมากเลยไอ้เหี้ยดำ
เขาถึงไม่ด่ามันไง
แม่งโดนเพื่อนง่าย ไม่ได้ตั้งใจเลยเนี่ยกูจะแฟดนะปึ้มเพื่อนกูโดนหมด
ไปนะ So you homie
แบบเพื่อนหลบไม่ทันเลยอ่ะไอ้เหี้ยกูเนี่ยโคตรว่องไวอ่ะ
ว้า กูปานกูอันติไปแม่ง โอ้ยกูปาติไปแม่งตายหมดอ่ะกูเนี่ยตายไม่ใช่มัน
ไอ้ควาย ข้างเมือง
อ้าว <laughs> คิวสุดท้ายพอดี